จ้ะเพื่อนๆจะมาอัปเดตอยู่บ้านนิดนึงเด้อจ้ะเด้อ กระเทียมปลาที่สาวเมืองศรีมาหอน มาล้างนะคะ ก็ยังมีเศษอันนี้อยู่จ้ะล้าง แต่น้ำจะเฮ็ดผักดองนะคะอีกส่วนหนึ่งน้ำจะ แบ่งเฮ็ดผัดน้ำมันหอยเด้อจ้ะเด้อ แต่น้ำยังบ่ทันได้คั่นเนาะจ้ะเนาะเอาความงามของเพิ่นให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ แต่จะล้างอีกอยู่ค่ะ คั่นแต่กระเทียม มันอันนี้กินแห้งนะคะน้ำซื้อกระหล่ำนะคะ น้ำจะคั่นลงในนี้เลยล่ะค่ะเพื่อนๆคั่นยองเอาน้ำคืนมันออกนะคะคั่นใส่เกลือนะคะ คั่นยองเอาน้ำคืนกระเทียมออกล้างดีๆนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะอันนี้เดี๋ยวน้ำจะล้างอีกทีนึงนะคะยังบ่ทันทำความสะอาดดีปานใดเนาะค่ะเนาะ เอาความงามให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะแล้วน้ำจะผสมกับไอ้กะหล่ำนะคะเป็นกะหล่ำอยู่นี่ล่ะค่ะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะจ๊ะน้ำบ่ได้ใส่น้ำซาวข้าวแบบสดๆเนาะจ้ะ เคยเฮ็ดอยู่บ้านแม่เพิ่นพาต้มน้ำ จะเอาข้าวสารหรือข้าวต้มไอ้ข้าวหุงสุกก็ได้นะคะต้มแล้วก็ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะกับปรุงรสตามที่เพื่อนๆมักเนาะจ้ะเนาะผู้ใดมักจั่งใด ต้มน้ำให้มันเดือดให้มันสุกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็น เฮาคั่นผักดองแล้วเฮาก็จะเอามาใส่กระปุกเนาะค่ะเนาะให้น้ำซาวข้าวนี่เย็นนะจะเอามาใส่ ปรุงรสใส่เกลือใส่ น้ำใส่ผงนัวแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้ำจะเอากระเทียม คั่นกระเทียมแล้วก็สิเอาไอ้ ผักไอ้กะหล่ำนะคะเพื่อนๆมาร่วมกันเนาะค่ะเนาะผสมกันไปนะคะ เพราะว่ากระเทียมนะกินมันฉุนนะคะโดยส่วนตัวสาวเมืองศรี มักใส่อันกะหล่ำใส่กะหล่ำแทนเป็นผักไอ้ ผักกาดบ้านเฮานะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอากะหล่ำออกมาก่อนจานในตู้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อความรวดเร็วค่ะน้ำได้เอาข้าวสุกมาต้มนะคะบ่ได้เอาข้าวสาร ต้มให้เพิ่นเดือดแล้วก็ปรุงรสเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คั่นผักดองจังเอามาปล่อยน้ำให้เย็นเนาะจ้ะเนาะคือสาวเมืองศรีบอกนะคะ แล้วน้ำจะมาพาเพื่อนๆมาคั่นนี่ค่ะเป็นกระเทียมเอ้ย ขอโทษทีนะคะเป็นกะหล่ำอยู่นี่นะคะน้ำเอาผสมกับกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ แล้วหม้อนี้น้ำก็จะแบ่งครึ่งนึงนะคะเดี๋ยวจะลงไปคั่นอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ คั่นเอาน้ำเขียวๆมันออก แบ่งไว้แต่ผักครึ่งนึงเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งยามน้ำคั่นแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะใส่ภาชนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะสาวเมืองศรีต่อเด้อจ้ะเด้ออันนี้น้ำคั่นไปได้สักพักแล้วนะคะน้ำคั่นยาวๆนะคะ ส่วนนี้ผักกาดน้ำกะ ตัด เนาะจ้ะเนาะยาวๆแบบนี้นะคะ น้ำคั่นในอ่างล้างจานเลยนะคะเพราะว่าเฮาสิได้ ล้างน้ำคืนมันทิ้งนะคะเพื่อนๆมันง่ายดีนะคะ ใส่แห้งเนี่ยจักหน่อยนะคะนี่น้ำบีบออกไปหลายเติบแล้วจ้ะเพื่อนๆ น้ำคั้นแบบยาวๆเลยจ้ะมันจังจะ รสชาติเป็นยังสิแซ่บเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นกะหล่ำนะคะ ส้มผัก แม่สาวเมืองศรีเพิ่นว่าถ้าอยากให้ ส้มผักเปรี้ยวเร็วเนาะจ้ะเนาะภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าส้มเนาะจ้ะผักส้มมันเปรี้ยวเร็ว บ่ต้องเฮ็ดเข้มแห้งนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งติปแล้วก็อีกหนึ่งสูตรเนาะจ้ะเนาะคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกนะคะ แล้วน้ำจะคั่นไปเรื่อยๆแล้วน้ำก็จะล้างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำใส่ ข้อสำคัญเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆผักไอ้กระเทียมป่านี่คือล้างดีๆเลยเด้อจ้ะล้างน้ำคืนมันออก แต่ว่ากะหล่ำนี่บ่มีปัญหาดอกค่ะ กะหล่ำนี่น้ำบ่คั้นแห้งหลายจ้ะน้ำสิเอายั่วๆเอาเพราะว่า โดยส่วนตัวบ่มักกิน นั่นอ่อนๆนะจ๊ะมักให้เพิ่นแข็งๆแหน่จักหน่อย น้ำเอาผสมเพราะว่ามันซอยลดกลิ่นหืนของไอ้ กระเทียมป่านะจ๊ะ น้ำต้มนะคะอันนี้น้ำต้มข้าวเนาะจ๊ะเนาะต้มมันสุกรอให้เพิ่นเย็นจ้ะเดี๋ยวน้ำใส่กระปุก เพื่อนๆจะมาเบิ่งนำกันอีกเนาะจ้ะเนาะ เคล็ดลับ คือสาวเมืองศรีบอกนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เกลือหลายจ้ะเฮ็ดเกลือ เฮ็ดส้มผักดองถ้าอยากให้เป็นเร็วเฮ็ดจางๆนะคะหรือบางคนก็อาจจะเอาผสมกับน้ำส้มสายชูเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ผู้มักนะคะแต่ สาวเมืองศรีเฮ็ดจางๆไว้มันก็ส้มเร็วคือกันจ้ะเดี๋ยว น้ำขอคั้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวใส่กระปุกจังมาเบิ่งกันนะคะ จ้ะเพื่อนๆค่ะ ผัก ไอ้กะหล่ำเนาะจ้ะเนาะ กับไอ้ กระเทียมป่านะคะสาวเมืองศรี คั่นล้างดีๆนะคะปั่นน้ำเขียวน้ำคืนเพิ่นออกหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วน้ำ ต้มเอาไว้นะคะน้ำใส่ข้าวสุกเนาะค่ะเนาะตามที่ตอนแรกที่สาวเมืองศรีลงให้เบิ่งนะคะ ต้มให้น้ำเพิ่นสุกนะคะทิ้งไว้ให้เย็น เพิ่นเย็นแล้วน้ำก็จะเอา น้ำต้มสุกนี่ค่ะ ใส่ลงไปในผักดองนะคะ ส่วนข้าว แล้วแต่นะคะผู้ใดมักกะใส่ไปได้ค่ะ เพราะว่าข้าวมันบ่ได้มีหยังอยู่แล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ เฮ็ดจืดๆคือน้ำบอกนะคะเพื่อนๆ ประมาณ3 มื้อนะคะ ประมาณ2 คืนนะคะมื้อที่3เราก็มาเปิดเบิ่งชิมได้นะคะ ว่าเพิ่นเปรี้ยวหรือยังเนาะจ้ะเนาะ จ้ะน้ำเฮ็ดใส่ พลาสติกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะปิดฝาทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วน้ำเทเขาลงไปอีกจักหน่อยนะคะ โทษทีนะคะใส่มือวังหนึ่งหันบ่ใส่อันนี้ มันบ่ได้จ้ะก็เลยใส่มือ ให้เพิ่นเปรี้ยวเร็วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวยามเพิ่นเป็นแล้วเดี๋ยวน้ำอาจจะอัพให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตามสูตรคือสาวเมืองศรีบอกนั่นล่ะค่ะ ถ้ามักให้เป็นเร็วก็บ่ต้องเฮ็ดเข้มนะคะเฮ็ดจางๆไว้นะคะคืออันสูตรนี้เป็นสูตรของ แม่สาวเมืองศรีเพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บอกไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเมืองศรีด้วยนะคะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแรงใจคือกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆน้ำเฮ็ดพะแนงนะคะมื้อนี้ กินแล้วก็น้ำจะมาอัปเดตกระเทียมดองเนาะจ้ะเนาะกระเทียมป่าที่เก็บมานะคะ น้ำเฮ็ด ไว้ได้2 คืนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้ะ อันนี้เป็นแจ่วเนาะจ้ะเนาะ สูตรแม่สาวเมืองศรีพาเฮ็ดกินนะจ๊ะเพื่อนๆแจ่วพริกผงจ้ะ อันนี้เป็นพริกป่นเป็นปลาแห้งนะคะที่อันสาวเมืองศรีเมื่อบานแล้วน้องสาวหลาอีหลามเฮ็ดให้จ้ะ อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งลาว <laughs> กำลังกินพะแนงเฮ็ดให้ฝรั่งลาวจ้ะ
สวัสดีครับ
แซ่บไหม
แซ่บครับ
กินกับอะไร What is to with
ข้าวเหนียว
ข้าว เหนียว ข้าวเหนียวน้ำหุงจ้ะเพื่อนๆหุงเอาน้ำก็เลยอันเอาใส่ถุงนะคะ มันจะเหลวๆนิดนึงนะคะบ่ได้นึ่งนะคะ นี่จ้ะ ส้มผัก2 คืนนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ละจ้ะ น้ำกินข้าวน้ำก็ต้องเฮ็ดให้ฝรั่งกินนำจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า น้ำบ่เคยมีโอกาสได้กินผู้เดียวแล้วเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะครอบครัวก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ส้มผัก กินบ่ ฝรั่ง
อืมไม่เอา
ฝรั่งบ่กิน <laughs> กระเทียมป่านะคะที่สาวเมืองศรีเฮ็ดนะคะนี่จ้ะ เฮ็ดจางๆไว้คือน้ำบอกนะคะเพื่อนๆน้ำขาวต้มนะคะแต่ว่าเอาไว้มันเย็นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวน้ำจะเอากล่องนาซิมให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะเด้อมาเด้อจ้ะกินข้าวนำกันจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุขุสุขคนนะคะ เป็นจังไดเนาะจ้ะสำบายดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สาวเมืองศรีสิมาอัปเดตกระเทียมส้มผัก ส้มปักกระเทียมนะคะ กระเทียมฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ที่ Nam เฮ็ดไว้นะคะ อันนี้เป็น2 คืนเด้อ2 มื้อด้วยจ้ะที่สาวเมืองศรีมาซิมนะคะ เปรี้ยวแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำให้ผสมกับกะหล่ำฝรั่งจ้ะ แซ่บจ้ะ ต้องยกเพื่อนๆบ่ยกก็บ่เห็น อันนี้แจ่วด้วยจ้ะ อร่อยมากเลย แนะนำก็สิขออนุญาตเพื่อนๆกินข้าวด้วยจ้ะ น้ำมาอัพให้เบิ่งซื่อๆนะคะ สูตรสาวเมืองศรีพาเฮ็ดได้ผลนะคะ เฮ็ดจางๆไว้ค่ะเพื่อนๆ2 มื้อ เป็นละจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะที่รับชมคลิปแล้วก็ ให้กำลังใจ สาวเมืองศรีตลอดมา คลิปบางคลิปบ่สุภาพก็กราบขอโทษไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย